วัสดีค่ะ ชมสวนเช้านี้นะคะเพื่อนๆ สวนพุดตานนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้นะคะ แล้วก็หลายชนิดเลยค่ะ เสียงนกได้ยินไหมคะ อืม นกร้องเสียงดังมาก ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ อืม น่ารักค่ะ โอ้ ดอกเต็มเลยนะคะพุดตาน เดี๋ยวเราจะพาไปชม โป๊ยเซียนนิดนึงนะคะ นี่สวนพิลินนะคะ สวนธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำมากนะคะ นี่ใบยะนางค่ะ กอยะนางใหญ่มาก นี่เราจะปลูกขึ้นช่ายไว้นะคะ นี่ผักชีลาว เอ้ยผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ข้างๆก็จะเป็นพลูด่างนะคะ ใบงามมาก ใบใหญ่ แต่ก่อนใบไม่ใหญ่นะคะ เขาคง ได้อาหารได้ แร่ธาตุจากดินนะคะ ก็เลยงามงามค่ะ ข้างๆก็จะปลูกตะไคร้ไว้นะคะ เนี่ยเนี่ยยังไม่ขึ้นค่ะ แต่มีอีกกอหนึ่งอยู่ท้ายสวนนะคะ นี่ อุ๊ยต้นไม้สวยค่ะ เวลาฝนตกนะคะ มาชมโป๊ยเซียนค่ะเพื่อนๆ ว้าว น่ารักค่ะ อืม สวยมาก โอ้แดงสวยค่ะ เช้าๆนะคะ แดดก็จะ กำลังสวยค่ะ ไม่แรงมากนะคะ แสงก็ได้เลย โป๊ยเซียนสวนลินนะคะ ต้นนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ กี่ปีก็ ต้นเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ สูงมานิดนึงค่ะ ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าดอกยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ข้างๆเป็นว่านงาช้างนะคะ ว้าว เดินออกมามาชมสวนนี่แบบอูแดงแป๊ดเลยค่ะ แป๊ดแป๊ดเลยนะคะ ฟังเสียงนกไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเพื่อนๆ